มีปัญหาอะไร
ผมไม่ได้มี
คนแถวเนี้ยมีปัญหาอะไรเนาะฮะ
ผมไม่ได้มี
คนแถวนี้มีปัญหาอะไรมีปัญหามากเหรอฮะ
ไม่ไม่
ปัญหามากเหรอ กูคุยกับมึง
เอา
ไม่คุยกับมึงกูคุยกับคนนี้ ฮะปัญหาเยอะเหรอ
ลูกค้าเขาเรียกผมมาครับ
ฮะ อ่ะกูไม่รู้อะแล้วมึงอะ
เอา
ปัญหาเยอะเหรอหัวหมอเหรอ
ก็มาสาม ผมไม่ได้หัวหมอ
มีปัญหามากเหรอแต่กูถ่ายไว้แล้วขนส่งเล่นมึงแน่ปัญหาเยอะเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ปัญหาเยอะเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่ผมจะไป
ปัญหาเยอะเหรอ
เวลาเขาพี่
ปัญหาเยอะเหลือเกินนะพวกมึงอะฮะ
ผมไม่ได้มีปัญหาใครนะ
ฮะไม่มีปัญหามึงมึงอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม
เอ้า
ฮะ
ลูกค้าเรียกผมมา
ทำไม ไม่เกี่ยวหรอกมึงน่าจะรู้ ว่าเป็นยังไงยังไงไม่ใช่ว่าอย่างนี้ฮะ
ผมก็รู้แต่มัน ไม่ คุณจะมา
ทำไมทำไม
ผมไม่ได้
ทำไม ทำไมเดี๋ยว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 
ไปไปไปผมไปแล้ว
ทำไม
เดี๋ยวผมไปแล้ว
ทำไม
ด่าลูกค้าผมอีกคุณ
เรื่องต่อไปนี้นะคะเป็นเรื่องของวินมอเตอร์ไซค์นะคะเป็นเรื่องไรเดอร์ไรเดอร์เขากำลังจะไปรับผู้โดยสารคุณผู้ชมปรากฏว่าเจอคุณลุงเจ้าถิ่นค่ะเดินเข้ามาไม่ถ่ายรูปเปล่าๆนะคะเดินมาด่าค่ะด่าซะเขางงเลยว่าเอ้าผมผิดอะไรอ่ะผมแค่มารับผู้โดยสารคุณผู้ชม
ค่ะ อา
ผมไม่ได้มี
คนแถวนี้มีปัญหาอะไรเนาะฮะ
ผมไม่ได้มี
คนแถวนี้มีปัญหาอะไรมีปัญหามากเหรอฮะ
ไม่ไม่
ปัญหามากเหรอ กูคุยกับมึง
เอาไม่ไม่
ไม่คุยกับมึงกูคุยกับคนนี้ ฮะปัญหาเยอะเหรอ
ลูกค้าเขาเรียกผมมาครับ
ฮะ อ่ะกูไม่รู้อะแล้วมึงอะ
เอา
ปัญหาเยอะเหรอหัวหมอเหรอ
ก็มาสาม ผมไม่ได้หัวหมอ
มีปัญหามากเหรอแต่กูถ่ายไว้แล้วขนส่งเล่นมึงแน่ปัญหาเยอะเหรอ
ไม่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 
ปัญหาเยอะเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่ผมจะไป
ปัญหาเยอะเหรอ
เวลาเขาพี่
ปัญหาเยอะเหลือเกินนะพวกมึงอะฮะ
ผมไม่ได้มีปัญหาใครนะ
ฮะไม่มีปัญหามึงมึงอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม
เอ้า
ฮะ
ลูกค้าเรียกผมมา
ทำไม ไม่เกี่ยวหรอกมึงน่าจะรู้ ว่าเป็นยังไงยังไงไม่ใช่ว่าอย่างนี้ฮะ
ผมก็รู้แต่มัน ไม่ คุณจะมา
ทำไมทำไม
ผมไม่ได้
ทำไม ทำไมเดี๋ยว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 ทำไม
ไปไปไปผมไปแล้ว เดี๋ยวผมไปแล้ว
ทำไม ไม่เอาเรื่อง
ด่าลูกค้าผมอีกคุณ
เรื่องนี้ไม่รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ใครค่ะคุณลุงคนนี้มายืนถ่ายรูปไรเดอร์ที่มารับผู้โดยสารตรงนี้แหละค่ะแถวแถวสุทธิสารปรากฏว่าคุณลุงอยู่ๆเกิดอาการที่จะต้องโมโหไรเดอร์คนนี้ขึ้นมาแล้วปรากฏว่ามันมีประวัติเก่าว่าคุณลุงคนนี้เป็นวินเจ้าถิ่นเป็นคนที่ชอบมาคุกคามหาเรื่องวินที่เข้ามาตรงนี้ประจำเลยแล้วล่าสุดพี่ปุ้ยคุณผู้ชมเราเจอคุณลุงเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลุงชื่อว่าคุณลุงอ่างค่ะลุงบอกผมไม่ได้กลางนะไม่ได้กลางเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยพอเห็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นไรเดอร์เข้ามาตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยจะเดินเข้าไปถ่ายรูปเพื่อจะส่งให้ทางขนส่ง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ เหรอ
จากนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าวินเนี้ยโทษนะคะเขากวนทีนนะคะ
เหรอ?
กวนทีนผมก็เลยโมโหโมโหก็เลยต้องด่าแบบนี้จริงๆแล้วที่ผมเนี่ยเคยมีปัญหาก็คือเคยทำข้อตกลงกับไรเดอร์ไว้ว่าอย่าเธออย่ามารับคนที่อยู่ในนี้นะตรงนี้มันเป็นถิ่นของฉัน
อ๋อ คืออย่ามาข้ามถิ่นว่างั้น
ใช
แต่ปรากฏว่าคือลุงขา
่เออ
คือทางฝั่งของ คือแกด่า แกด่าไรเดอร์ด้วย แล้วแกก็ด่าผู้โดยสารด้วยนะ
ใช่
อย่ามาเผือกว่าอย่างงั้นนะคะแล้วทีนี้พอไปดูไอ้มอเตอร์ไซค์แกนะ
เออ
แกบอกว่าเนี่ยขนส่งจัดการเลยนะ
อืม
พอไปดูป้ายทะเบียนแกอะ ป้ายขาว
อ้าวป้ายขาวลุงก็รับคนไม่ได้ไงคะลุง
ไปแกลุงก็ผิดเหมือนกันนะลุงเออนะคะ
เออ อ่ะฟังเสียงลุงหน่อยไหม
นี่คือเหตุการณ์ ค่ะค่ะ
ไอ้ทางฝั่งไรเดอร์มันก็มารับคนตามปกติมันนั่นแหละแล้วเราก็ จะถ่ายเพื่อส่งขนส่งอะไรเงี้ยแหละแต่ตอนนี้เขาก็มันก็ทำนองไม่พอใจอะไรเงี้ย
ค่ะ
เวียนมาไม่ยอมไม่ยอมไปนะถ่ายเสร็จแล้วแล้วแล้วไปก็ไปวันนี้คนถ่ายแล้วก็ไม่ยอมแล้วเรื่องนะเวียนจะหาเรื่องให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเกิดการปะทะกันอย่างนั้นแหละ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหากันมาแล้วเหรอคุณลุง
นะ มันก็มีปัญหาบ่อยแหละ เพราะว่าพวกนี้ต่างคนต่างไม่ให้เกียรติกันมันก็มีปัญหาบ่อยแหละ
ค่ะ
อืมมันก็มีปัญหาบ่อยแต่เขาเขาคนไหนที่เขานั่งเขาให้เกียรติกันเขาก็จะเอ้ย ออกมาให้ห่างๆหน่อยนะอะไรนะเขาก็จะบอกผู้โดยสารอะไรเงี้ยผู้โดยสารเขาก็จะเออเกรงใจอะไรเงี้ย
ค่ะ
ลุงอ่างนี่แกมีประวัตินะย้อนกลับไปประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แกเคยมีประเด็นกับไรเดอร์มาก่อนล่าสุดไรเดอร์กว่า สี่สิบ คนค่ะ
โห
รวมตัวกันจะเข้าไปพูดคุยกับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะโดยที่ช่วง สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมากลุ่มไรเดอร์เขารวมตัวกันบอกว่าจะไปคุยกับวินมอเตอร์ไซค์เบื้องต้นคุณสุรเชษฐ์ไรเดอร์อดีตคู่กรณีของลุงอ่างเนี่ยแหละแกเล่าย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ยืนถือกล้องโทรศัพท์ถ่ายคลิปผมอยู่แต่ในใจผมคิดว่าถ้าปล่อยให้เขาถ่ายไปอ่ะผมก็ต้องไปนั่งเสียเงินค่าปรับที่ขนส่งถูกไหมครับผมก็เลยจอดรถก็เลยถามเขาตอนแรกถามเขาดีก่อนว่าเขาอ่ะถ่ายทำไม
ค่ะ
เขาก็มึนเขาบอกว่าถ่ายส่งขนส่งไงพวกมึงอ่ะรถผิดระเบียบป้ายขาวอะไรพวกนี้แต่ตัวเขาอ่ะก็ป้ายขาวเหมือนกันเสื้อวินก็ไม่ใช่เสื้อถูกต้องนะเสื้อผีเหมือนกันแต่เขาทำกิริยาเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
ก็คือทำไมไม่ต่างคนต่างทำมาหากินไปถูกป่ะเขาถ่ายผมผมก็ถ่ายเขาคืนแค่นั้นเองเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานแค่นั้นเองครั้งที่ผมเจอเหตุการณ์เนี้ยคือครั้งแรกเลยแต่ว่าผมได้ยินกิตติศักดิ์ตาลุงคนนี้มาตั้งนานแล้วใช่ต้องไปคุยกับเขาแต่คุยกับเขาก็น่าจะไม่รู้เรื่องต้องคุยกับไอ้
ค่ะ
นี่แหละค่ะแกก็เลยบอกอ่ะยอมเสียค่าปรับไปตอนนั้น
อา
สองพัน นะส่วนเรื่องที่ในอ่างเนี่ยอ้างบอกว่าเคยมีข้อตกลงกับไรเดอร์
ค่ะ
เรื่องให้ไปรับลูกค้าที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อตนเองไม่รู้ว่าไปทำข้อตกลงกันตอนไหน
อ่าแต่วันนี้ลุงอ่างไม่อยู่
อ๋อ ใช่
นะคะกลับบ้านต่างจังหวัดคงจะไปพักจิตพักใจเดี๋ยวลุงกลับมาใหม่แน่นอน
อ๋อ ค่ะ